สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถบ้านสวยๆอีกหนึ่งคันนะครับมือเดียวป้ายแดงนะครับคันนี้ Toyota Corolla Altis นะครับเครื่อง 1,600 เกียร์ออโต้นะครับสีสวยเต็มคันนะครับคันนี้ใครกำลังหารถใช้งานนะครับ 95,000 บาทนะครับโทรเจรจาสอบถามนะครับรถอยู่แถวโรงพยาบาลคลองสามวามีนบุรีกรุงเทพนะครับ 95,000 บาทนะครับไปเช็คชมดูรถทดลองขับนะครับสวยๆเลยครับใครกำลังหารถใช้งานทนทานดูแลง่ายกว้างขวางนั่งสบายสภาพโดยรวมเรียกว่าครบเอาไปใช้งานได้ครับรถดูแลเก็บระบบเช็คมาให้เรียบร้อยใช้ไปแล้วโดยประมาณ 230,000 กิโลเมตรนะครับคันนี้เป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับเจ้าของเดิมเป็นข้าราชการนะครับดูแลดีรถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับระบบไฟฟ้ากระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้าภายในงามๆเลยครับเอาไปใช้งานนะครับกับรถมือ2สภาพดีๆแบบนี้นะครับคัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับภายในสวยสะอาดเบาะผ้าสวยๆครับกับราคาและสภาพประวัติก็ชัดนะครับเจ้าของเดิมเป็นข้าราชการครับดูแลดี 95,000 บาทนะครับรถโดยรวมสวยๆครับคันนี้เป็นรถบ้านแท้นะครับไม่ใช่อดีตแท็กซี่นะครับเป็นเครื่อง 1,600 เกียร์ออโต้ปี 2006 นะครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับราคาสภาพไม่ต้องเก็บไม่ต้องซ่อมอะไรนะครับพร้อมใช้ขับไกลขับใกล้ขับได้ทันทีครับโดยรวมสีสวยเต็มคันนะครับสภาพเกียร์เครื่องยนต์ก็สมบูรณ์มากๆนะครับตั้งแต่ปี 2006 วิ่งประมาณ 230,000 กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับเอกสารครบถูกต้องนะครับพร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอนรับประกันการโอนนะครับโทรเจรจาสอบถามขอคลิปได้ขอรูปได้ขอวิดีโอคอลก็ได้นะครับโทรเจรจาเบอร์โทรกับไลน์อยู่นี่นะครับติดต่อได้ตลอดนะครับ 95,000 บาทเพียงเท่านั้นนะครับกับรถบ้านเน้นใช้งานเดินทางอำนวยความสะดวกราคาหลักหมื่นโทรเจรจาโทรสอบถามเข้าไปได้เลยครับรถดีคัดเช็คเรียบร้อยไม่ต้องกังวลกลัวซ่อมนั่นนู่นนี่นะครับช่วงล่างไม่ดังเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ระบบไฟระบบแอร์ครบรุ่นนี้ระบบแอร์ใช้งานสบายครับทนแดดมากๆนะครับโดยรวมเรียกว่าสวยครบจบกับราคาและสภาพนะครับคัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้กลัวจะโดนโกหกหมกเม็ดเจอรถพลิกคว่ำตัดต่อเราไม่มีนะครับเราคัดรถสวยเท่านั้นนะครับการันตีว่ารถสวยไม่มีชนไม่ตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำคันนี้ยังไม่เคยติดแก๊สนะครับรถบ้านแท้มือเดียวไม่ใช่อดีตแท็กซี่ภายในสวยๆสภาพดีๆแบบนี้นะครับใครกำลังหารถราคาหลักหมื่นนะครับราคานี้สภาพนี้นะครับอาจจะเจอ 79,000 89,000 ก็มีนะครับแต่คันนี้ 95,000 บาทนะครับเพราะว่าเราเช็คและเก็บงานมาแล้วนะครับโดยรวมสวยครบจบเอาไปใช้งานกันได้ทันทีนะครับ Toyota Corolla Altis นะครับฝากไว้ด้วยนะครับโทรเจรจานะครับโทรได้ไลน์ได้ติดต่อเข้าไปเลยนะครับรถสวยพร้อมขับพร้อมขายเอกสารครบคัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้รุ่นนี้รับรองว่าทนถึกอึดใช้ง่ายดูแลสบายและที่สำคัญคือกว้างครับรุ่นนี้กว้างนั่งสบายมากๆนะครับฝากไว้ด้วยนะครับขับไกลขับใกล้ขับได้สบายใจเน้นหารถใช้งานราคาหลักหมื่นก็ฝากไว้ด้วยนะครับ